โช๊ค Profender นะครับ นั่งสักประมาณ 6 คนอย่างเงี้ยเทรวมกันหมดแน่นอน อาการเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้เรามากับรถตู้ Hyundai H1 นะครับติดตั้งโช๊ค Profender Queenseries หน้าหลังนะครับพร้อมกับสปริง Progressive นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้เนี่ย feeling อ่ะก่อนทำและหลังทำจะเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันเลย จากการที่ได้ลองนะก่อนทำการติดตั้งโช๊ค Profender นะครับรู้สึกว่าเจ้า Hyundai คันนี้เนี่ยด้วย mileage ของเขาเนี่ยประมาณ 30,000 กิโลนะรู้สึกว่าเหมือนเวลาเราสลาลมอ่ะรถเนี่ยมันโคลงไปทั้งคันเลยนะครับคือแน่นอนถ้าแบบว่า Hyundai เนี่ยเป็นรถตู้นั่งหลายคนสมมตินั่งสักประมาณ 6 คนอย่างเงี้ยแน่นอนเทรวมกันหมดแน่นอนเดี๋ยวพอเราใส่เจ้าโช๊ค Profender เนี่ยอาการเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับผม หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า feeling ระหว่างก่อนติดตั้งกับหลังติดตั้งเจ้า Profender Queenseries หน้าหลังพร้อมสปริง Progressive เนี่ยเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราได้ระหว่างก่อนติดตั้งกับหลังติดตั้งเนี่ยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยให้ความรู้สึกว่าพอเราติดตั้งเจ้าโช๊ค Profender เข้าไปในรถ Hyundai เนี่ย รถเนี่ยมันเกิดอาการโคลงเคลงเนี่ยน้อยลงอาการเหวี่ยงน้อยลงเพราะว่า รถตู้เนี่ยต้องบรรทุกผู้โดยสารเยอะหลายท่าน การเข้าโค้งและการเหวี่ยงของโค้งเหวี่ยงของตัวรถการโคลงเคลงของตัวรถเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเจ้า Profender Queenseries หน้าหลังพร้อมสปริงเนี่ยสามารถเก็บอาการได้หมดเลย นะครับผมถือว่าดีขึ้นมากๆนะครับการเข้าโค้งก็ค่อนข้างหนึบนะครับผมหรือว่าวิ่งทางตรงวิ่งทางขรุขระถนนปูนนะครับความกระด้างเนี่ยลดน้อยลงนะครับผมท่านใดนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับโช๊ค Profender นะครับสำหรับใส่รถตู้ Hyundai หรือว่าจะเป็นตัวใหม่ Hyundai Staria นะครับก็ทางร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีของเรานะครับมีจำหน่ายนะครับผมโดยทางร้านของเราเนี่ยเป็นตัวแทนของ Profender โดยตรงนะครับผมติดตั้งโดยช่างมืออาชีพนะครับที่ร้านเรานะครับที่ได้รับการอบรมจาก Profender มาด้วยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ077289888นะครับหรือว่าทักมาได้ที่ inbox ข้อความเพจ Facebook ดรีมคาร์สุราษฎร์ธานีแล้วก็ฝาก Channel YouTube นะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับเจ้ารถ HyundaiH1 ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ